สวัสดีครับผมทศพลหมั่นทองเพชรนะครับเฟซส่วนตัวนะครับพ่อลูกอ่อนหน้าบ้านบึงสามารถติดตามผมได้นะครับรีวิวที่นี่ก่อนใครเลยนะครับสีนะครับสีนี้เป็นขอบชานะครับสีดำขอบชานะครับสีดำขอบชานะครับ milling เนี่ย milling ก็เป็นขอบชานะครับเฉดสีเนี่ยเป็นขอบชาทั้งหมดเลยนะครับของงาน Emotion R Line อี วัน เอส แอล นะครับ อี วัน เอส แอล เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสีเนี่ยร่องเนี่ยเหมือนมีเหมือนมีร่องเดียวนะแต่ไม่ใช่นะมิติของร่องเนี่ยร่องเนี้ยจะซ้อลงมาซ้อลงมาเล็กเนี่ยจะเล็กน้อยแล้วก็ตัวเนี้ยร่องสองจะเทลงมานิดนึงนะครับทำให้ล้อดูมีมิติแล้วก็ค่อนข้างจะสวยนะครับอันนี้ผมเอาโทรศัพท์มาให้ดูนะครับว่าเนี่ยตัวเนี้ยดูอย่างเงี้ยนะครับออฟโชว์นะครับออฟลึกนะแต่ว่าล้อไม่ได้ล้นนะครับราคาตัวนี้ราคาค่าตัวมันปืดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมลดให้ก่อนนะครับถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ผม เอฟ ซี น้าบอยนะครับของ เอฟ ซี ของฟ้าสางยางยนต์นะครับเข้ามานะครับตัวนี้ลดให้ห้าร้อยบาทเลยนะครับตัวนี้ลดให้ห้าร้อยบาทนะครับลดให้ห้าร้อยบาทเอาคลิปวิดีโอนี้มานะครับลดห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมเอาล้ออีกตัวหนึ่งอีกสีหนึ่งนะครับสีหนึ่งไม่ใช่มีสีนี้สีเดียวนะลายเดียวกันนะครับออฟสเปคเดียวกันผมมีอีกสีหนึ่งนะครับอืดเดี๋ยวขอวางล้อแป๊บหนึ่งนี่เลยนี่เลยนะครับปึ๊บนี่แบบเดียวกันเลยนะครับล้อแบบเดียวกันเลยนะครับแต่ราคาตัวนี้จะจะแพงนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสเปค เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะครับออฟหน้า ยี่สิบห้า ออฟหลัง ยี่สิบแปด นะครับนะครับค่อนข้างจะสวยนะครับใส่ตัวเตี้ยนี่ผมบอกว่าใส่ ดีแม็ก ตัวเตี้ยนี่สวยมากลมก็พัดเหลือเกินเนาะนะครับใส่ ดีแม็ก ตัวเตี้ยนี่จะสวยมากนะครับก็เข้ามาหาเราได้นะครับฟ้าสางยางยนต์นะครับของน้าบอยนะครับแล้วก็มาพบกับผมได้เสมอนะครับกับ เอฟ ซี ของผมนะครับมีวิดีโอนี้นะครับราคาลดตามนี้เลยถ้าผมไม่ลดนะครับเอาวิดีโอนี้มาทวงผมได้นะครับไม่มีปัญหาครับผมก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ช่องทางการติดต่อนะครับ โทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หก หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด เจ็ด นะครับ หรือโทรมาเบอร์ส่วนตัวผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สอง สาม หนึ่ง ห้า หก แล้วก็ Line ไอ ดี นะครับ พิมพ์แอดนะครับ ที พี สิบสอง นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับผม
สวัสดีครับ